สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับอาร์ตนะครับ วันนี้ครับผมมีรถ Mercedes-Benz S320 CDI เป็นเครื่องยนต์ดีเซล V6 ปี 2009 นะครับ บอกได้เลยว่าหายากมาก ๆ ในตลาดนะครับ คันนี้เป็นโฉม W221 ครับ Option จัดเต็มมีซันรูฟนะครับ เดี๋ยวเราไปชมสภาพตัวรถกันเลยดีกว่าครับ นี่นะครับตัวรถของ S320 CDI V6 นะครับ สีเขาจะเป็นสีบรอนซ์เงิน สีสวยงามแบบนี้เลยนะครับ สีเงาเงาฉ่ำๆนะครับ โดนแดดและสวยงามมากๆครับ ดู luxury หรูหราจริงๆครับ ผมรับประกันเลยนะครับว่ารถคันนี้ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำกรอไมล์แน่นอน 100%เต็มเลยครับ ถ้าพบเจอครับคืนเงินเต็มจำนวนแน่นอนครับ ไฟหน้านะครับก็เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์สวยงามแบบนี้เลยครับกรอบไฟยังสวยอยู่เลยนะครับ ข้างในจะเป็นลูกแก้วใหญ่ ๆ เลยครับส่องสว่างเวลากลางคืนแน่นอนครับถัดมาด้านข้างก็เป็นกระจังหน้าโครเมียมใหญ่ๆครับมาพร้อมกับโลโก้ Mercedes-Benz ตรงกลางเป็นดาวจม แล้วก็มีดาวลอยอยู่ด้านบนด้วยนะครับ สวยงามมากๆ และในส่วนของกันชนด้านหน้านะครับเขาก็จะมีเซ็นเซอร์หน้าให้อีกถึง 6 ตำแหน่งเลยนะครับ ไฟตัดหมอกคู่หน้าติดครบทุกดวงใสๆแบบนี้เลยครับ แล้วก็มาพร้อมกับตะแกรงหน้ารังผึ้งไม่มีแตกหักเลยนะครับ ด้านหน้าดูหรูหรามากๆนะครับ เหมาะสำหรับเป็น S-Class ครับ ดู luxury เลยครับ และเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านข้างกันต่อนะครับ ด้านข้างผมขอเริ่มที่ล้อและยางนะครับ ล้อก็เป็นล้อ Mercedes-Benz โรงงานเลยนะครับ ล้อแทบไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะครับ แม็กสวยงามมากๆ ล้อขนาดขอบ 17 นะครับ รัดคู่กับยาง Michelin Primacy 4นะครับ ไซส์ยาง 23555 R17 ยางปี 21 ดอกยังเยอะอยู่เลยนะครับ เอาไปวิ่งกันต่อแบบยาวๆได้เลยครับ W221 body จะใหญ่โตมากๆครับ นั่งสบายแน่นอนนะครับ กระจกมองข้างก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวให้สวยงามนะครับ และคันนี้นะครับก็ติดฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยรอบคันเลยนะครับ รับรองกลางวันไม่มีร้อนอย่างแน่นอนนะครับ และในส่วนของด้านบนนะครับก็จะมี panoramic sunroof มาให้ด้วยนะครับ ผมบอกแล้วครับว่าคันนี้ Option เขาจัดมาเต็มจริง ๆ นะครับ body S สวยงามมากๆ นั่งสบายจริง ๆ ขับขี่ก็สบายมากครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังนะครับ ด้านหลังผมขอเริ่มที่ไฟท้ายครับ ไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายแบบ LED นะครับกรอบไฟใสๆคู่หลัง ไม่มีแตกไม่มีแมลงเข้านะครับ มาพร้อมกับโลโก้ Brabus นะครับ เพราะปกติตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้ CDI นะครับ เจ้าของเขาชอบ Brabus เขาเลยเอาโลโก้ Brabus มาใส่นะครับ สวยงาม ถัดมาก็จะเป็นโลโก้เบนซ์นะครับ แล้วก็โลโก้ S320 นั่นเองนะครับ โลโก้อยู่ครบหมดเลยครับ แล้วถัดมาดูด้านล่างนะครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์หลังให้อีกถึง 4 ตำแหน่งเช่นกันนะครับ ถอยหลังได้อย่างมั่นใจเลยนะครับ หน้า 6 หลัง 4 ครับ กันชนก็สวยงามเนียนๆแบบนี้เลยนะครับ และในส่วนของท่อนะครับ เขาก็จะเป็นท่อออกคู่เลยนะครับ 2 ใบ ซ้ายขวาครับ เครื่อง V6 ดีเซล เดี๋ยวเรามาเปิดด้านท้ายดูกันนะครับ ผมลืมแจ้งอีกอย่างหนึ่งนะครับ เขาจะมีกล้องถอยมาให้ด้วยนะครับ นี่ ด้านท้ายก็ใหญ่โตนะครับสักหลาดสวยงามนะครับไม่มีฉีกขาดใดๆทั้งสิ้นนะครับเปิดมาก็มียางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงอยู่ครบหมดเลยนะครับโครงสร้างก็เป็นโครงสร้างเดิมจากโรงงานครับรถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำมาแน่นอน 100% เต็มเลยนะครับเม็ดอาร์คยังสวยงามอยู่เลยนะครับเดิมๆจากโรงงานทุกจุดเลยครับผมฝาท้ายก็เป็นฝาท้ายเดิมจากโรงงานเช่นกันนะครับจิกไปต้องมีรอยเล็บผมแบบนี้นะครับซีลกาวเดิมจากโรงงานครับสักหลาดมาพร้อมกับไม้กั้นฉุกเฉินอยู่ครบทุกอย่างเลยครับแล้วเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของภายในตัวรถคันนี้กันเลยดีกว่าครับและในส่วนของภายในนะครับภายในก็จะเป็นสีเทาแบบนี้เลยครับ stitching ทุกอย่างสวยงามมากๆนะครับเนียนคมๆกลมๆทุกจุดนะครับเบาะหนังยังสวยงามอยู่เลยนะครับเบาะไม่มีร่องรอยฉีกขาดใดๆทั้งสิ้นทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งคนนั่งนะครับเบาะสวยงามมากๆครับแผงข้างประตูก็สวยงามเช่นกันนะครับลายไม้จะเป็นลายไม้สีเข้มลากยาวจนถึงสุดขอบประตูนะครับและในส่วนของเบาะนะครับเบาะเขาก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าแบบ8ทิศทางเลยนะครับระบบไฟฟ้าคันนี้ใช้งานได้ครบๆเลยครับหนังทุกอย่างก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับสามารถเปิดใส่ของได้ด้วยนะครับเรามาดูโครงสร้างกันนะครับโครงสร้างนี่ครับเม็ดอาร์คนะครับเดิมๆคมๆกลมๆสวยๆจากโรงงานนะครับรถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำแน่นอน 100% นะครับแผงข้างประตูนะครับไม่มีการรื้อถอดนะครับรถไม่มีการพลิกคว่ำมาแน่นอนครับฝั่งด้านหลังก็เช่นกันนะครับนี่ครับแผงข้างประตูสวยงามน็อตเดิมอยู่ครบไม่มีร่องรอยของการไขเลยครับแล้วเดี๋ยวเราไปสตาร์ทรถคันนี้กันเลยดีกว่าครับเอาละครับเรามาสตาร์ทรถกันเลยนะครับกุญแจก็เป็นกุญแจแบบโครเมียมแบบนี้เลยครับมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับ นี่ครับสตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับเลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ 218,000 กิโลเท่านั้นนะครับสำหรับรถปี 2009 ไมล์ 218,000 ก็ถือว่าไม่ได้เยอะนะครับการันตีได้เลยไมล์แท้แน่นอนนะครับกรอบเรือนไมล์ก็ยังสวยงามนะครับฝั่งด้านซ้ายนะครับบอกอุณหภูมิของตัวรถนะครับฝั่งตรงนี้ครับก็บอกเกณฑ์น้ำมันครับตรงนี้เป็นความเร็วครับฝั่งด้านขวาก็จะเป็นรอบนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของบอกตำแหน่งเกียร์นะครับผมถัดมาด้านข้างนะครับก็จะเป็นในส่วนของวิทยุนะครับอันนี้ก็เป็นวิทยุเดิมจากโรงงานเช่นกันครับหน้าจอก็ยังสวยนะครับแต่อาจจะมีร่องรอยของการใช้งานบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรไม่มีผลอะไรต่อการใช้งานสามารถเชื่อมต่อ FM AM MP3 AUX ได้ทั้งหมดเลยนะครับและในส่วนของด้านข้างก็จะเป็น option ต่างๆนะครับลดแสงนะครับปุ่ม Parking Sensor ครับระบบ ESP ช่วยในการขับขี่นะครับแล้วก็ปุ่มยกรถขึ้นนั่นเองครับผมถัดลงมาดูในส่วนของช่องแอร์นะครับช่องแอร์ก็สวยงามนะครับมีนาฬิกาตรงกลางโครเมียมบอกชัดเจนแบบนี้เลยครับช่องแอร์ไม่มีฟันหักฟันหลอลายไม้สวยงามลากยาวจนถึงสุดขอบประตูอยู่ครบทั้งหมดเลยนะครับถัดลงมานะครับก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดแอร์นะครับใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะครับแอร์เป็นแบบ Dual Zone นะครับแยกอิสระซ้ายขวานะครับฟังก์ชันของแอร์เขาจะบ่งบอกตรงหน้าจอเลยนะครับนี่ครับถ้าผมเปิดพัดลมเบอร์4นะครับก็จะขึ้นให้ด้วยนะครับอุณหภูมิแยกอิสระซ้ายขวาเลยครับถัดลงมาด้านล่างนะครับก็จะเป็น ในส่วนของที่ใส่ CD นะครับสปริงใช้งานได้นะครับ ถัดลงมาที่ใส่ของเล็กๆน้อยๆมาพร้อมกับที่จุดบุหรี่หรือสามารถเสียบ power outlet ชาร์จแบตโทรศัพท์ได้ครับ ที่วางแก้วน้ำ2ตำแหน่งสวยงาม ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของปุ่มลูกกลิ้งควบคุมหน้าจอตรงกลางนะครับ ใช้งานได้ทั้งหมดเลยครับ ฟังก์ชันต่างๆเขาจะอยู่ตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ปุ่มตรงนี้นะครับจะเป็นปุ่มปรับโหมดนะครับ โหมด M คือ Manual นะครับ โหมด S คือ Sport โหมด C Comfort นั่นเองนะครับผมสามารถเลือกเล่นโหมดได้ตามใจชอบเลยครับ ถัดลงมาปุ่มทิ้งหัวหมอนนะครับ ปุ่มปิดแสงหน้าจอนะครับ แล้วก็ปุ่มเปิดปิดวิทยุ เพิ่มเสียงลดเสียงนั่นเองนะครับผม ที่เท้าแขนสวยงามหนังเรียบเนียน เปิดมามีช่องใส่ของอีกเล็กๆน้อยๆนะครับ อยู่ครบหมดครับ ดูในส่วนของพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัย4ก้านนะครับ multifunction 2ฝั่ง แต่ว่าพวงมาลัยเขาอาจจะมีลอกไปบ้างแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะการแก้ไขให้นะครับ และในส่วนของเกียร์นะครับ เกียร์เขาจะอยู่ตรงคอพวงมาลัยนะครับ เกียร์จะเป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ 7 speed เลยนะครับ ใช้งานง่ายไม่จุกจิกเลยนะครับ ฝั่งด้านซ้ายก็จะเป็นในส่วนของการ cruise control ครับ เอาไว้ล็อกความเร็วอัตโนมัติครับ ลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของก้านไฟเลี้ยวแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ปรับพวงมาลัยนั่นเองนะครับ เสา A เสา B ครับ สวยงามเรียบเนียนสีดำแบบนี้เลยนะครับ ฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งซ้ายนะครับ และด้านบนนะครับ อย่างที่ผมบอกไว้นะครับ Panoramic Sunroof นะครับ ใช้งานได้นะครับ ผมเปิดให้ดูครับ นี่ครับ ระบบไฟฟ้าคันนี้ใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะครับ ที่บังแดดนะครับ เปิดมามีไฟติดชัดเจนนะครับ ทั้งฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งซ้ายนะครับ หลักๆ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของด้านหลังกันต่อดีกว่าครับ นี่นะครับในส่วนของด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะใหญ่โตมากเลยนะครับ พื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เหมาะสำหรับผู้บริหารเลยนะครับ นี่ผมลองขึ้นไปนั่งให้ดูครับ ขาผมเหยียดสุดยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับ หัวผมก็เหลืออีกเยอะเช่นกันนะครับ ผมสูงประมาณ 165 นะครับเหลือๆเลยครับ คนนั่งหลังการันตีได้เลยนั่งสบายแน่ครับ กระเป๋าหนังจิงโจ้อยู่ครบหมดเลยนะครับ หนังตึงๆ ทั้งฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งซ้าย ช่องแอร์อยู่ครบหมดนะครับ ซ้ายขวา แล้วก็เขาจะมีในส่วนของแอร์ข้างให้ด้วยนะครับ แอร์ด้านหลังมีถึง 4 ตำแหน่งเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูที่เท้าแขนกันนะครับ นี่ครับที่เท้าแขนสวยงามนะครับ หนังยังสวยงามอยู่เลยครับ เปิดมามีช่องใส่ของอีกเล็กน้อยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับที่วางแก้วอีก 2 ตำแหน่งเช่นกันนะครับ และด้านหลังก็จะมีในส่วนของม่านมาให้ด้วยนะครับ ใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะครับ เพดานเปิดมามีไฟติดนะครับ ขวาแล้วก็ซ้ายนะครับ หลังคาตึงๆ ไม่มีหย่อนไม่มีย้อยนะครับ เนียนๆแบบนี้เลยครับราวจับประตูนะครับ นี่ครับมีมาให้ด้วยนะครับ ด้านหลัง เปิดมามีไฟติดชัดเจนหมดนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างกันอีกเล็กน้อยนะครับ น็อตตรงประตูนะครับไม่มีการรื้อถอนนะครับทั้ง4ฝั่งเลยนะครับผมกล้ารับประกันเลยว่ารถคันนี้ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอน 100% และด้านหลังอีกนิดนึงนะครับเบาะเขาสามารถปรับเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ด้วยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับที่ใส่ตังหรือใส่บุหรี่อีกเล็กน้อยนะครับโอเคครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันเลยดีกว่าครับนี่นะครับในส่วนของเครื่องยนต์นะครับคันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล V6 นะครับให้กำลังแรงม้าสูงสุด220 กว่าม้าเลยนะครับอัตราการบริโภคน้ำมันนะครับอยู่ประมาณ 11-14 กิโลลิตรทำได้สบายๆครับผมบอกได้เลยว่าเครื่องดีเซล V6 นี่คือหายากมากๆเลยนะครับในตลาดมีน้อยคันนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างกันนะครับนี่ครับเม็ดอาร์คครับตรงเบ้าโช้คนะครับสวยงามหมดเลยนะครับผมบอกนิดนึงนะครับว่าคันนี้เป็นโช้คถุงลมนะครับใช้งานได้ปกติทั้ง2ต้นเลยนะครับเอาไปใช้งานยาวๆได้เลยครับน็อตฝากระโปรงไม่มีการถอดเลยนะครับสวยงามมากๆคานหน้านะครับก็เป็นคานหน้าเดิมจากโรงงานสติกเกอร์เดิมจากโรงงานอยู่ครบหมดเลยนะครับฝั่งด้านซ้ายก็เช่นกันนะครับเม็ดอาร์คนะครับสวยงามนะครับน็อตไม่มีการรื้อถอดครับการันตีได้เลยคันนี้เอาไปคือพร้อมใช้งานแบบยาวๆนะครับแผ่นกันความร้อนก็ยังสวยงามมากๆนะครับไม่มีรอยฉีกขาดใดๆทั้งสิ้นนะครับเจ้าของเก่าเขาดูแลมาค่อนข้างดีเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการ service กันนะครับคันนี้ผมทำอะไรไปบ้างนะครับหลังจากที่ผมได้นำรถเข้ามานะครับก็ลองขับเป็นระยะทางยาวๆนะครับปรากฏว่าช่วงล่างมีเสียงกุกกุกกักกักนิดนึงนะครับผมก็ได้จากการเอาเข้าไปเช็คอู่ในเครือนะครับในส่วนของการแก้ไขนะครับคันนี้นะครับที่สาเหตุกุกกุกกักกักนะครับเกิดจากลูกหมากกันโคลงนั่นเองนะครับผมก็ได้จากการเปลี่ยนให้ใหม่นะครับแล้วก็เปลี่ยนบูชใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเอาไปคือพร้อมใช้งานทันทีนะครับช่วงล่างเช็คใหม่ให้ทั้งหมดเลยครับและที่สำคัญนะครับในเรื่องของถุงลมนะครับคันนี้ผมก็ได้จากการ service เพิ่มไปให้อีกนะครับและหลังจากนั้นผมก็ได้เอาไปเช็คสตาร์นะครับเสียบว่าเครื่องยนต์กับเกียร์มีอะไรผิดปกติไหมครับ fault ขึ้นโชว์นะครับเป็นในส่วนของแบตเตอรี่นะครับผมก็ได้จากการเปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกใหม่ให้ด้วยนะครับและในส่วนของเครื่องเกียร์ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับเกียร์เข้าชิดทุกเกียร์เครื่องหัวฉีดปกติไม่มีเยอะไม่มีซึมครับและผมก็ได้จากการเปลี่ยนถ่ายของเหลวทั้งระบบใหม่ให้ด้วยนะครับเอาไปใช้งานต่อกันแบบยาวๆได้เลยครับแล้วเดี๋ยวเราไปลองขับขี่คันนี้กันดีกว่าครับว่าขับขี่ดีแค่ไหนไปเลยครับเอาละครับเดี๋ยวมาทดลองการขับ S320 เครื่อง V6 คันนี้กันดีกว่าขับขี่ดีแค่ไหนไปเลยครับ ให้ดูรอบเกียร์ก่อนเลยนะครับ เกียร์เปลี่ยนนิ่งๆนะครับเข้าชิดทุกเกียร์แน่นอนนะครับ เอาไปใช้งานกันต่อแบบยาวๆได้เลยนะครับแล้วผมบอกอีกอย่างหนึ่งครับ S320 นะครับนั่งสบายมากๆครับขับขี่ไม่มีเมื่อยแน่นอนครับทางใกล้ทางไกลครับใช้งานยาวๆได้เลยครับและยิ่งนั่งข้างหลังยิ่งสบายเข้าไปใหญ่เลยนะครับนี่นะครับช่วงเลี้ยวครับใช้ความเร็วอยู่ประมาณ60นะครับเทโค้งไปเลยนะครับช่วงล่างผม service ให้ครบๆนะครับ แล้วก็เครื่องเกียร์นะครับดูแลให้หมดแล้วครับใช้งานยาวๆได้อย่างสบายๆครับและผมบอกนิดนึงเครื่อง V6 นี่แรงมากเลยนะครับ220 กว่าม้าเลยครับและอัตราการบริโภคครับก็อยู่ประมาณสัก 11-14 กิโลลิตรอย่างที่ผมได้บอกไว้นะครับ ก็ถือว่าประหยัดน้ำมันอยู่นะครับสำหรับเครื่องยนต์ V6 ดีเซลครับหายากมากๆครับสำหรับเครื่องดีเซลนะครับไฟเลี้ยวนะครับใช้งานได้ปกติทั้งหมดเลยครับระบบเบรกก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีเลยครับยางก็ดีเช่นกันนะครับได้ยาง Michelin Primacy 4ครับยางตัวท็อปสุดเลย มาครับเดี๋ยวเราไปกันต่อครับเดี๋ยวทางข้างหน้านะครับผมจะลองใช้ความเร็วกันให้ดูนะครับมาครับเดี๋ยวเราลองความเร็วกันเลยนะครับไปครับ นี่ครับดูเรือนไมล์เลยครับ60ครับ70 80ครับ90 100แล้วนะครับ110แล้วครับ120แล้วครับ ข้าม120ไปแล้วนะครับ ยาวๆเลยครับ ดูเลขไมล์เอากันนะครับ รถขับขี่ดีจริงครับนิ่มมากๆสำหรับความเร็วประมาณนี้นะครับยืนพื้นได้ตลอดเลยครับไประยะทางไกลๆได้อย่างสบายๆครับไม่มีส่ายไม่มีโยนะครับพวงมาลัยนี่คือน้ำหนักเขาดีกระชับมือมากนะครับ สำหรับ S320 แล้วผมบอกได้เลยว่าความปลอดภัยนี่คือเขาจัดเต็มเลยครับและ Option ก็จัดมาเต็มอีกเช่นกันนะครับ นี่ครับไปกันต่อครับ ถ้ารถไม่ดีจริงไม่อัดแบบนี้ให้ดูแน่นอนนะครับ ช่วงล่าง firm ๆนิ่มๆครับถุงลมใช้งานได้ปกติทั้งหมดครับเดี๋ยวทางข้างหน้าต้องเบรกนะครับตอนนี้ใช้ความเร็วอยู่ประมาณนี้นะครับเราลองดูกันครับ3 2 1ครับแตะเบรก นี่ เบรกค่อนข้างมั่นใจมากๆครับ และผมบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับเสียงเครื่องดีเซล V6 นะครับ ถ้านั่งภายในห้องโดยสารนะครับแทบจะไม่ได้ยินเลยนะครับ เสียงเครื่องเขาค่อนข้างจะเบาจริงๆครับสำหรับเครื่องยนต์ดีเซล V6 ตัวนี้นะครับ มาครับเราไปกันต่อดีกว่าครับ เหยียบเป็นมาครับ ข้าม120ไปแล้วครับแป๊บเดียวเองนะครับผมเหยียบคันเร่งอยู่ประมาณสัก 70% นะครับยังไม่เต็มร้อยครับ ไฟเลี้ยวใช้งานได้ปกติทั้งหมดนะครับ มาเดี๋ยวเราเข้าเลนกันนะครับและผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับคันนี้นะครับเขามี paddle shift ให้เล่นด้วยนะครับ ตรงนิ้วผมนะครับนี่ครับตรงนี้ สามารถ shift up shift down ตรงคอพวงมาลัยได้เลยนะครับเล่นเกียร์บวกลบได้เลยครับเอาละครับไปเดี๋ยวเราไปฟังในส่วนของราคากันดีกว่านะครับว่าคันนี้ผมขายอยู่ที่เท่าไหร่ครับไปฟังกันเลยครับและในส่วนของราคานะครับสำหรับ S320 CDI เครื่อง V6 คันนี้นะครับผมขอขายเพียง 649,000 เท่านั้นนะครับ ราคานี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆสำหรับ S Class ปี 2009 เครื่องดีเซล V6 นะครับ หายากมากๆครับในตลาดสมัยป้ายแดงนี่อยู่ประมาณ 7-8 ล้านเลยนะครับ สภาพแบบนี้นานๆมีเข้ามาทีนะครับ ถ้าใครอยากได้ต้องรีบจับรีบจองเลยนะครับ และบริการหลังการขายนะ ผมก็มีอู่ในเครือให้นะครับ อยากจะได้อะไรตรงไหนเพิ่มเติม อยากจะ service ตรงไหนเพิ่มเติมก็สามารถบอกได้เลยนะครับ ดูแลหลังการขายแน่นอนนะครับผม และในส่วนของราคานี้นะครับ ผมก็จะการโอนฟรีสไลด์ฟรีส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ไม่ว่าจะอยู่เหนือใต้ออกตกนะครับ ผมจัดการส่งให้ฟรีถึงบ้านเลยครับ ยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอฝากเจ้า Mercedes-Benz S320 CDI ปี 2009 คันนี้ไว้ด้วยนะครับ ฝากการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ